สวัสดีค่ะพบกับแม่ค้าสายคมค่ะเจอกันนะคะ กับวันอาทิตย์นะคะ วันตอนนี้ก็วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะแม่ค้ามาเจอกันก่อนเที่ยงเนาะวันนี้นะคะแม่ค้ามีมีดมาให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ วันนี้อ่า เป็นชุดรวมเหล็กนะคะ ชุดรวมเหล็กก็จะมีเหล็กหลาย ๆ ตัวเนาะมารวมกันนะคะ ชุดนี้เป็นชุดที่รวมเหล็กที่เขาเป็นชุดเขาเป็นเล่มที่เคยลงคลิปมาแล้วนะคะ เล่มที่ลงคลิปมาแล้ว แล้วแม่ค้าก็เขาเหลืออย่างละเล่มสองเล่มในชุดแต่ละชุดเนาะแม่ค้าก็จะเอามารวมๆกันนะคะ แล้วก็จะมาลดราคาทำเป็น ราคาพิเศษในชุดรวมเหล็กนะคะ ชุดรวมชุดรวมเหล็กนะคะ แต่ละแต่ละชุดเนี่ยส่วนมากเขาจะเป็นชุดที่เคยลงมาแล้วเนาะเป็นเล่มที่เคยลงมาแล้วนะคะ แล้วก็เขายังไม่ปิดไม่ไปไหนเนาะแม่ค้าจะเอามารวมๆกัน แล้วก็มาลดราคาเป็นชุดรวมเหล็กให้พี่ๆได้อ่านำไปใช้งานกันวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะ ชุดรวมเหล็กก็มีตั้งแต่ มีรางรถไฟตลับลูกปืนมีสปริงนะคะ ก็ ทุกเล่มน่ะเขาเคยลงคลิปมาแล้วเนาะแม่ค้าลดหย่อนลงมาจากราคาปกติที่เคยลงคลิปมาแล้วนะคะ วันนี้มีมาทั้งหมดแค่สิบเล่มนะคะ ชุดรวมเหล็กวันนี้มีสิบเล่ม เดี๋ยวมาดูเล่มแรกนะคะ ว่าเป็นเล่มไหนบ้างนะคะ ทุกเล่มราคานี้เป็นราคาที่แม่ค้าลดมาให้ แล้วก็แถมฝัก PVC ให้จะส่งให้ฟรีปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ มาดูเล่มแรกนะคะ เล่มนี้นะคะ เล่มที่หนึ่งค่ะ เขาจะเป็นทรงประมาณเอ่อ ออกออกมีดซุยนะคะ เป็นมีดเหน็บออกซุยๆนะคะ หลังโก่งนิดๆท้องไม่ค่อยหย่อนนะคะท้องหย่อนหน่อยๆเล่มนี้ค่ะ เล่มนี้ทำมาจากเหล็กรางรถไฟค่ะ กว้าง สองจุดหนึ่ง ยาว สิบสองจุดสอง สันโคน หก มิล เล่มนี้ สี่ร้อยห้าสิบ กรัมนะคะอ่าแต่ละเล่มเนาะเขาเคยลงคลิปมาแล้วนะคะ ปกติราคาของเขาอยู่ที่เล่มนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อ่าชุดรวมเหล็กนี้เล่มนี้ไหมคะราคา หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ มีเล่มนี้เล่มเดียวนะคะที่เป็นทรงนี้นะคะ เป็นเหล็กรางรถไฟค่ะ หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ราคานี้เป็นราคาที่แถมฝัก PVC ให้นะคะ แล้วก็ส่งให้ฟรีด้วยค่ะ ต่อไปเล่มที่สอง เล่มที่สองเขาจะเป็นมีดแล่ทรงหัวปลาดุกแบบนี้เนาะกว้างอ่ะทำมาจากเหล็กรางรถไฟค่ะ เล่มนี้กว้าง สองจุดสอง ยาว เก้าจุดสี่ สันโคน ห้าจุดห้า มิลนะคะ เล่มนี้น้ำหนัก สี่ร้อย กรัมค่ะ เหล็กรางรถไฟเนาะด้ามจับ หก นิ้วค่ะ ถ้าอ่าทรงนี้เขาจะเป็นทรงมีดแล่นะคะ ชุดก่อนๆนะไหมคะ ให้ราคาเล่มละ เจ็ดร้อย บาทนะคะ เล่มนี้ค่ะ เล่มที่สองเล่มนี้ไหมคะ ราคา หกร้อย บาทนะคะ มีดทรงแล่แบบนี้ก็จะแล่หั่นซอยสับกระดูกได้เนาะเพราะว่าเขาเล่ม น้ำหนัก สี่ร้อย กรัมนะคะ ก็จะค่อนข้างหนักหน่อย แล้วก็สันใหญ่ค่ะ สับกระดูกได้นะคะ และหั่นซอยได้นะคะ เล่มนี้ หกร้อย บาทค่ะ ต่อไปเล่มที่สาม เล่มที่สามเขาเป็นมีดปลายแหลมแบบนี้นะคะเล่มนี้ทำมาจากเหล็กสปริงรถยนต์ค่ะกว้าง หนึ่งจุดห้า ยาว สิบสองจุดสาม สันโคน ห้า มิล น้ำหนัก สี่ร้อย กรัมค่ะเล่มนี้นะคะแม่ค้าให้ราคาหกร้อยบาทนะคะ ปลายแหลมแบบนี้ก็มีเล่มเดียวค่ะเหล็กสปริงเอ่อเมื่อก่อนแม่ค้าก็ทำหลายเล่มอยู่เนาะแล้วก็เขาเหลือเล่มนี้นะคะเหลือมานานแล้วล่ะแม่ค้าก็ไม่ได้ลงคลิปซ้ำนะคะก็เอามาลงในคลิปนี้เนาะเล่มนี้ค่ะหกร้อยบาทสำหรับเหล็กสปริงรถยนต์ค่ะ ต่อไปเล่มที่สาม เล่มที่สามเขาเป็นกุลขากุลขาที่เล่มนี้ทำมาจากเหล็กอ่าตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ ทุกเล่มเนาะเขาเคยลงคลิปมาแล้วนะคะราคาจากราคาเต็มนะคะก็เล่มนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเนาะอ่า พอมาอยู่ในชุดรวมเหล็กนะคะทุกเล่มจะเป็นราคาที่ลดมาให้ทุกเล่มนะคะเล่มนี้ค่ะกว้าง สองจุดสี่ ยาว สิบสองจุดห้า สันโคน แปด มิลค่ะเล่มนี้น้ำหนัก เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัมจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะเล่มนี้แม่ค้าให้ราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะด้ามจับก็ แปด นิ้วคอเหล็ก ทุกเล่มนะคะในชุดนี้นะคะสิบเล่มเนี้ย ช่างเขาเทสฟันไม้เนื้อแข็งให้นะคะแล้วก็ตั้งคมให้ใหม่ค่ะพร้อมส่งทันทีเลยนะคะไม่ต้องไปฟันไม้เทสฟันไม้อีกรอบหนึ่งเนาะเพราะว่าช่างเขาฟันไม้ก่อนหน้าเรียบร้อยแล้วค่ะต่อไปเล่มที่ห้า เล่มสี่ไปยังเล่มสี่เก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะต่อไปเล่มห้าค่ะเล่มห้าเป็นเหล็กสปริงรถแทรกเตอร์นะคะเป็นทรงมีดแคมแบบนี้ค่ะกว้าง สองจุดสี่ ยาว สิบเอ็ดจุดสอง สันโคน หก มิล หกร้อยห้าสิบกรัมนะคะชุดที่แล้วอยู่ที่ราคา เก้าร้อย บาทเนาะ ชุดนี้ไหมคะราคาเจ็ด แปดร้อยบาทค่ะเล่มนี้นะคะราคาแปดร้อยบาทค่ะราคานี้เป็นราคาที่แถมฝัก PVC ให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีด้วยนะคะต่อไปเล่มที่หกค่ะเหล็กสปริงทรงแคมเล่มที่หกกว้าง สองจุดสี่ ยาว สิบเอ็ดจุดหก สันโคน เจ็ดจุดห้า มิลค่ะเล่มนี้ เจ็ดจุดห้า มิลสันใหญ่เล่มนี้เจ็ดร้อยห้าสิบกรัมนะคะจาก หนึ่งพัน บาทไหมคะให้ราคาเก้าร้อยบาทสำหรับ อ่ะแคมสปริงนะคะน้ำหนักเจ็ดร้อยห้าสิบกรัมค่ะ เล่มใหญ่แบบนี้ก็จะเหมาะกับการฟันไม้นะคะ ต่อไปเล่มที่เจ็ดค่ะเหล็กสปริงเล่มที่เจ็ดทรงแคมหลังตรงนะคะกว้าง สองจุดสอง ยาว สิบเอ็ดจุดเจ็ด สันโคน หก มิลน้ำหนักเล่มนี้หกร้อยห้าสิบกรัมค่ะ หกร้อยห้าสิบกรัมจากเก้าร้อยบาทนะคะให้เล่มค่ะแปดร้อยบาทนะคะเล่มนี้ คมกริบทุกเล่มค่ะฟันไม้เนื้อแข็งเทสฟันไม้เนื้อแข็งมาเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเล่มแปดเล่มนี้ค่ะแคมเล่มนี้กว้าง สองจุดสอง ยาว สิบเอ็ดจุดเจ็ด สันโคน เจ็ดจุดห้า มิลค่ะเล่มนี้หนักมากแปดร้อยกรัมนะคะเป็นเหล็กสปริงรถแทรกเตอร์ค่ะเล่มนี้จาก หนึ่งพัน ไหมคะให้ราคาเก้าร้อยบาทนะคะ หนักอะเล่มนี้แปดร้อยกรัมอะ หนักหนัก ต่อไปเล่มที่เก้าเล่มที่เก้าเขาจะเป็นเอ่อแลมโบ้เนาะแลมโบ้หลังโก่งๆเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรหลังแอนแอนนะคะเหล็กสปริงค่ะเล่มนี้กว้างสองนิ้วยาวสิบสองนิ้วสันโคนหกมิลเล่มนี้เจ็ดร้อยกรัมนะคะจากเก้าร้อยบาทนะคะให้ราคาแปดร้อยบาทนะคะเพราะว่าเขาเป็นเล่มที่เคยลงคลิปมาแล้วนะคะจากราคาเต็มนะคะก็จะมาลดราคาให้ทุกเล่มนะคะ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวตกนะคะสำหรับอากาศเนาะเมื่อกี้ฝนเพิ่งหยุดไปนะคะเนี่ย ฝนเพิ่งหยุดแล้วก็แดดอีกละ ต่อไปเล่มสุดท้ายเล่มที่สิบค่ะเป็นเหน็บเนื้อนะคะหลังโก่งนิดๆท้องหย่องหน่อยๆค่ะเล่มนี้เป็นเล่มที่ใหญ่กว่าเพื่อนนะคะกว้าง สองจุดห้า ยาว สิบสามจุดสี่ ค่ะสันโคนเจ็ดมิลเล่มนี้เจ็ดร้อยห้าสิบกรัมนะคะแม่ค้าราคาเล่มละ หนึ่งพัน บาทสำหรับเล่มใหญ่แล้วก็ยาวมากนะคะสำหรับเล่มนี้เนาะ ใหญ่ยาวแล้วก็หนักนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบกรัมค่ะเหล็กสปริงรถแทรกเตอร์นะคะเล่มที่สิบค่ะ หนึ่งพัน บาทค่ะ ทุกเล่มฟันไม้มาเรียบร้อยแล้วนะคะก็ถ้าพี่ๆสนใจชุดรวมเหล็กชุดนี้เนาะเป็นราคาอ่าพิเศษนะคะเพราะว่าชุดรวมเหล็กอ่ะจะเป็นราคาพิเศษ อ่าก็ติดต่อมาค่ะที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สอง ค่ะเบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยนะคะเพื่อนๆขอดูรูปเพิ่มเติมอีกทีในไลน์ได้ค่ะวันนี้แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ